สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ มาดูอะไรนี่คะ เนี่ยพาเจ้าเงินเจ้าทอง มากินอาหารของเขานะคะน่าเขากินจริงๆด้วย น่าน่า กินอาหารแล้ว <laughs> นะ เห็นไหมคะ อาหารเจ้าเงินเจ้าทอง ช่วงนี้ฝนไม่ตก แมงไม่ค่อยมีนะ เปิดไฟไว้ในห้องน้ำ ให้เขา แต่ก็ไม่มีแมงอะไรมาหาเขาเลย คราวนี้เราก็เลยต้องลำบากแล้ว ดีว่าในสวนเราเนี่ย มีตัวไอ้นี่เนาะ ก็เลยไปขุดมาค่ะ เนี่ย ไปขุดมาลองมาให้เขากินดู ว่าเขาจะกินไหม เออเขากินจริงๆนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ <laughs> แน่ เห็นไหมคะ นี่เจ้าเต่าอีกตัวหนึ่งเราเอาเล่นน้ำวันนี้ เอาเขาออกมาเล่นน้ำ อาหารของเขาก็อยู่นี่ผักบุ้ง เดี๋ยวเราจะเอามะละกอสุก แล้วก็ผักกาดขาวมาใส่ให้เขาด้วย อันนี้ให้เขาเล่นน้ำก่อนนี่ค่ะ <laughs> เขาอยากจะออกมา ตัวสวยมากเลยเจ้านำโชคเนี่ย เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราเอาเขาไปวางที่ดินนะคะ ไปวางไว้กับดิน แต่เขาไม่ไปไหน เขานอนอยู่เฉยๆเลย นี่เราก็เลยเอามาใส่กระมังให้เขาเล่นน้ำบ้าง เดี๋ยวก็เอามาใส่กระมังลูกนี้ที่มีที่นอนให้เขาด้วย เวลาเขาขี้เกียจลงน้ำเขาก็จะขึ้นบก <laughs> เอ้ยเขาก็น่ารักทุกตัวเลย นี่ดูสิ แน่เขากินแล้ว เห็นไหมคะ เจ้าเงินหน้าเจ้าทองกินเลย เจ้าทองกินเก่งนะเนี่ย เจ้าเงิน เจ้าทอง เจ้านำโชค <laughs> ตัวเขาสวยนะ ตัวกลมเลย เจ้านำโชคเนี่ย เขาร้องด้วยนะคะ เจ้านำโชคเนี่ย เสียงเขาจะดังด้วยกลางคืนเขาจะร้องค่ะ <laughs> เขาหาที่จะออก ตอนแรกเราไม่รู้ว่า เจ้าเงินกับเจ้าทองมันจะกินแมลงอะไรได้บ้าง แต่พอคิดได้ อ๋อ ตัวมดตัวอะไรเขาก็ต้องกินเนาะ ตัวปลวกอะไรอย่างงี้เขากิน ก็เลยไปหา <laughs> ไม่ได้หาไกลค่ะ ในสวนเรานี่แหละมันมี เราก็เลยมาลองมาให้เขากินหน่อย <coughs> แน่ นี่ เขาเห็นแล้วเขากินเลยค่ะ ใครดูนะ เก่งมากเลย นั่น เก่งมากเลย เอาเจ้าทอง กินให้หมดนะเนี่ย มีอยู่ตรงนี้กินให้หมดเลย แน่ กินอิ่มแล้วเดี๋ยวจะเอาเขาไปนอนไว้ที่เดิม ฝนไม่ตก เขาก็เลยไม่รู้จะไปที่ไหน นะเก่งเลย ไอ้เจ้าทองนี่เก่งมากเลยล่ะ เขาจะดื้อจะซนตั้งแต่เขาเล็กๆแล้ว อันนี้เจ้าเงิน อันนี้เจ้าทอง นี่ไอ้เจ้านำโชคมันก็ฟังด้วยนะคะ <laughs> เอารีบกินให้หมด เดี๋ยวจะพาไป นอนแล้ว ไปอยู่ที่ของตัวเองแล้ว กินให้หมดเลย วันไหนถ้าฝนตกเราจะเปิดประตู ห้องน้ำไว้ให้เขา ลองให้เขาออกไปดูซิว่าเขาออกไปแล้วจะกลับมาเหมือนทุกครั้งไหมคะ นี่ นี่ เอา เร็วๆกินสิเอาเลยมันมาแล้วนั่นนะ นี่ ตัวแมลงไต่เขาก็ขึ้นไป <laughs> ได้แล้ว เขาก็ขึ้นไปเอามือของเขาลูบแมลงออกมา เขาเก่งนะไอ้เจ้าเงิน เจ้าเงินก็เก่งไม่แพ้เจ้าทองเลยนะเนี่ย กิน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 ให้อิ่มเลยนะ นี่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  อ้าวเจ้านำโชค มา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 อยู่ที่นอนตัวเองแล้ว เข้ามาอยู่ที่นอนของเจ้าของอ้าวเจ้านำโชค นี่จ้า นี่ ไอ้เจ้าทองจะไปไหน หืม จะไปหากินแล้วเหรอ กินให้หมดก่อน เดี๋ยวจะพาไปนอนที่เดิม <laughs> เขาอยากอยู่กับเราจริงๆ ขนาดไปตั้ง4 วันยังกลับมาเหมือนเดิมทั้ง2 ตัวเลย เจ้าเงินเจ้าทองเนี่ย เก่งด้วยรู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหน กลับมาถูกด้วย เอ๊ะเน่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  เอายังเหลือตั้งเยอะ มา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 กินตรงนี้ นี่นี่นี่ กินอิ่มแล้วมั้งเมื่อคืนเขาก็หากินเขาทั้งคืน แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จะเอาเจ้าเงินเจ้าทองกับเจ้านำโชค ไปเก็บก่อนนะคะ เอาไปไว้ที่ของเขาก่อนค่ะ นี่ ไปไปกินอิ่มแล้ว ทุกครั้งเขาจะหากินเองค่ะ อันนี้เราเห็นว่าโอ้ฝนมันไม่ตกเนาะแมงก็ไม่เห็นเข้าบ้านเลย เปิดไฟไว้แมงก็ไม่มา ก็เลยว่าไปหา ขุดตัวมดนี่แหละ มาให้เขากินค่ะ พอดีในสวนเรามี ไปอยากไปแล้วใช่ไหม อยากไปเข้าที่อยู่ของตัวเองแล้วใช่ไหม เจ้าเงินเจ้าทองไปกินอิ่มแล้ว ไม่สนใจอาหารที่อยู่ตรงหน้าแล้ว ไปกลับได้แล้ว แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บุญรักษา ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ